เอามาต่อกันนะครับ ก็คือเมื่อกี้ผมพูดถึงแรงในแนวดิ่ง แล้วก็แรงในแนวราบไปแล้ว แต่แรงในแนวดิ่งที่ผมยังขาดตัวหนึ่งคือแรงในแนวดิ่งคือแรง uplift นะครับ แรงเนื่องจากน้ำมันไหล ผ่านตัวเขื่อนนะครับ ถ้าเรามองรูปตัวเขื่อนเนี่ย เรามอง จากภาพนี้นะครับ เรา เนี่ยจากภาพเขื่อนเนี่ย จะเห็นเส้นแรงสีส้มๆเนี่ย ก็คือน้ำอ่ะ มันไหลผ่าน จากน้ำที่มันมีศักเยอะไปที่ศักน้อยกว่าถูกไหมครับ ศัก มันก็จะไหลอย่างนี้ไปอย่างนี้ การไหลมันเท่ากับมันดันขึ้นนะ มันดันขึ้นเป็นเส้นแรงสีส้มๆเนี่ย เส้นแรงตรงนี้มันก็จะเกิดเป็นสองกรณีเป็นสี่เหลี่ยมกับสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมคางหมูกับสามเหลี่ยมคางสามเหลี่ยมนะครับ ซึ่ง มันก็มีสูตรการหานะครับ เดี๋ยว สูตรการหาขนาดก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมเนี่ยสูตรการหาขนาดก็คือ u นะครับ มันเป็นแรง u นะครับ u อันนี้เป็น u คือมันเป็นยูนิฟอร์มแบบอย่างเงี้ยเป็นสี่เหลี่ยมแล้วขนาดของมันก็คือเศษ1ส่วน2ในวงเล็บ h1 บวก h2 นะครับ คูณกับ b นะครับ l นะครับ h1 คืออะไร h1 ก็คือด้านก็คือความสูงของน้ำเพราะมันเป็น uplift มันเป็นแรงที่เกิดจากน้ำก็คือ h1 ก็คือความสูงของน้ำ ด้านที่มันอยู่สูง นะครับ h2 อยู่ด้านที่อยู่ต่ำนะครับ แต่จริงๆแล้วมันวางในสูตรเนี่ยมันสามารถสลับกันได้ เราเขียนสลับกันได้ เพราะมันเป็นเครื่องหมายบวก ในวงเล็บมันก็สลับกันได้บวกกันนะครับก็แทนค่าเข้าไป b คือความกว้างของเขื่อนนะครับเนี่ยตามรูปนะความกว้างของเขื่อน L คือความลึกในที่พุ่งเข้าไปในกระดาษ นะครับ หรือว่าเราจะมองเป็นรูปสามมิติเนี่ยมันก็ลึกเข้าไป ซึ่งโดยทั่วไปเราจะใช้กันที่ 1 เมตรนะครับ อันนี้ก็คือขนาดเราแทนค่าไปในสูตรเราจะได้ขนาดมา ทีนี้จุดที่เราจะมีความยากนิดนึงก็คือเราต้องหา centroid ของมันนะครับ ถ้ามันเป็นลักษณะน้ำใต้เขื่อน น้ำที่เขื่อนท้ายน้ำมันไม่มี มันก็จะเป็นสามเหลี่ยม ถ้าเป็นสามเหลี่ยมเราก็รู้อยู่แล้วว่า u มันต้องอยู่ตำแหน่งที่เศษ1ส่วน3ของมุมฉากออกมา หรือว่าถ้าเราพิจารณาจากจุดโทก็คือ2ส่วน3นั่นเอง ฉะนั้นถ้าเรารู้ว่า b เท่าไหร่ก็คือ ระยะของมันก็คือจะเป็น2ส่วน3 b นะครับ x โทตรงนี้ต้องเป็น2ส่วน3 b แต่ถ้าในกรณีที่มันเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูเราก็ต้องหา centroid ของมันนะครับ ซึ่ง centroid ของมันเนี่ยมันก็เนี่ยถ้าเราดูจากรูปนี้นะครับ ก็แบ่งเป็นพื้นที่เป็นพื้นที่ประกอบกัน 2 ส่วน ก็คือ centroid ของรูปสี่เหลี่ยมกับสามเหลี่ยมนะครับ centroid ของรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยมันก็คือ b นะครับ b ส่วน2ถ้ามีความกว้าง b มันก็จะเป็น b ส่วน2นะครับ ส่วนแล้วความสูงของสี่เหลี่ยมก็จะเป็น s 2นะครับ ส่วน สามเหลี่ยมมันก็คือ ความสูงของมันก็คือ s 1ลบ s 2เขียนไม่ติดอ่ะผม s 1ลบ s 2 s 1ลบ s 2นะครับ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นะครับ แล้ว จุด centroid ในแนวแกน x ก็จะเป็นเศษ1ส่วน3จากมุมฉากเหมือนเดิมนะครับ ฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็น2ส่วน3 ทีนี้เราจะหา centroid รวม centroid รวมก็อยู่ประมาณเนี่ย x โทที่เขียนว่า x โทนี่คือ centroid รวมของพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูก็นี่ก็คือตัวนี้ นะครับ สูตรของมันก็ตามนี้เลยนะครับ สูตรของมัน ตามด้านขวานี่ เอ๊ะทำไมเวลาซูมเราเลื่อนได้แค่นี้น่าจะเลื่อนได้แค่นี้ พื้นที่มันได้แค่นี้อ่ะเดี๋ยวผมซูมอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ไม่เป็นไรนะครับก็คือว่า x โทมันจะเท่ากับซิกมา ax นะครับส่วนด้วยซิกมา a เมื่อ a ก็คือพื้นที่ย่อยแต่ละอันเราก็หาได้ใช่ไหมครับ b เราก็รู้ใช่ไหมครับ s 2เราก็รู้ก็เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมแล้วถูกไหมครับแล้วก็ไปคูณกับ centroid ของพื้นที่สี่เหลี่ยมก็คือ b ส่วน2แล้วก็ไปบวกกับพื้นที่นะครับพื้นที่สามเหลี่ยมก็คือเศษ1ส่วน2คูณ b ก็คือความกว้างใช่ไหมครับคูณสูงก็คือระยะของ s 2กับ s 1มันลบกัน s 1มันมากกว่าก็ลบไปนะครับ ลบมาได้เป็นพื้นที่แล้วก็ไปคูณกับ centroid ของสามเหลี่ยมมันก็คือ2ส่วน3จาก x โทหรือจะคูณ1ส่วน3ก็ได้นะครับเราก็ต้องเอาระยะ b มาลบอีกทีหนึ่งโอเคนะครับแล้วก็ส่วนได้ a ก็จะเป็นสูตรประมาณนี้ ต่อไปเราก็จะพูด เราก่อนจะ step ต่อไปเราจะไปพูดว่าพอเราได้ตอนนี้เรารู้แล้วแรงในแนวดิ่งแนวราบเราขอย้อนกลับไปนิดนึงนะครับอาจจะงงนิดนึงก็คือย้อนกลับเข้าไปเรื่องสูตรของการหาขนาดเลยแล้วกันเพื่อจะได้ ต่อเนื่องไปเลยก็คือว่า แรงมันมี2แรงครับพวกตระกูล F ในแนวดิ่งอ่ะ ผมใช้สัญลักษณ์เป็น W แล้วกันนะครับ W เนี่ย เดี๋ยวผมขอซูมให้เห็นรูปด้วยแป๊บนึงมันจะได้เห็นภาพ นะครับ พอดีW1 นะ W1 W ทุก W เลยครับยกเว้น uplift ให้สูตรไปแล้วนะครับ W1 ก็คือ จะเหมือนกันหมดเลย W1 2 3 เนี่ย W ที่เกิดจากตัวเขื่อน W ที่ตัวจากน้ำเนี่ย จะมีเขาเรียกว่าสูตรเหมือนกันนะครับผมว่า W1 เท่ากับ นี่นะครับแกมมาคูณกับตัว volume มานะครับ V มานะครับ ก็คือ หน่วยแรงคูณกับ อะไรนะปริมาตรถูกไหมครับอันนี้ก็ เมื่อเราดูที่หน่วยเนาะหน่วยแรงมันก็จะมีหน่วยเป็น กิโลกรัม ต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ คูณกับ volume มัน นะครับมันก็จะเป็นกำลัง3มันก็เหลือ ตัดกันนะครับ เอ้ยผมเขียนผิดที่โทษที อ่ะมันก็จะตัดกัน เขียนถูกแล้วแหละก็ตัดกันก็เหลือกิโล แต่ว่าไอ้นี้มันต้องไปคูณ g ด้วย g มันก็เป็น m กำลัง เมตร per sec กำลังสอง นะครับมันก็จะกลายเป็นหน่วยก็จะเป็นกิโลนิวตันอ่ะ เอากิโลคูณกับความเร่งอะเนาะพอเราแยกพจน์ออกมามันก็จะเป็น rho g นะครับ คุณพูดง่ายๆ rho g คูณ v หรือแกมมา v นั่นเองหน่วยแรงนะครับ ทีนี้ เราก็ ดู Rho g ก่อนนะครับ rho g ตรงนี้เดี๋ยว ซูมเข้าไปนิดนึงนะครับ ซูมไม่ได้ด้วย อ่ะไม่เป็นไรเขียนไปก่อนนะครับ rho g เนี่ยเราก็ดูว่ามันเป็น rho อะไรนะครับ rho คอนกรีตเนี้ย คอนกรีตก็จะมีหน่วยน้ำหนักนะครับก็คือค่า rho เนี่ย จริงๆแล้วมันเรียกว่าหน่วยน้ำหนักไหมหน่วยน้ำหนักเลยครับอ่ะ จะมองในมุมในหน่วยของเมตริกหรืออะไรอ่ะหรือว่า2,400 นะครับ กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร นะครับ เราเขียน1ข้างล่างแต่พอไม่ยอมเขียนก็เขียน2,400ต่อกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แล้วก็ไปคูณ g ก็คือ 9.81 นะครับ เมตร per sec square อันนี้ก็ไปคูณ a มัน ก็พื้นที่มันเป็นสี่เหลี่ยมนะครับก็ไปคูณ b ผมเขียนเลขไปแล้วเมื่อกี้ผมกำหนดให้มันเท่าไหร่ น่าจะ7นะครับ แล้วก็คือ b คูณ b ก็ได้มาแต่นี้ว่า คูณสูงด้วยสูงมันก็ ผมเขียนเป็นตัวแปรไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวเพิ่ง b h นะครับ b h แล้วก็คูณ l นั่นเอง อันนี้คือปริมาตรไม่งงครับก็คือความคูณยาวคูณสูงนั่นแหละ ของพื้นที่สี่เหลี่ยมตัวเนี้ย เราตัดมาเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมเขื่อนมันเป็นสี่เหลี่ยมกับสี่สามเหลี่ยมก็คือตัวนี้คือ b ตัวนี้คือ h ของเขื่อน ส่วน L มันก็คือลึกเข้าไป1เมตร ที่ L นะครับ แล้วก็ คิดแต่ละก้อนมันน้ำก็คิดสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมก็มีสูตรเศษ1/2คูณฐานสูงนะครับเมื่อกี้ก็พูดถึงสามเหลี่ยมคล้ายไปแล้ว ก็สามารถที่จะหาขนาดได้ใช่ไหมครับสามเหลี่ยมที่เราหาได้หาขนาดหาเขาเรียกหาปริมาตรมันได้หาพื้นที่ได้หาปริมาตรได้เศษ1/2คูณฐานคูณสูงถูกไหมครับ แล้วก็คูณความลึกเข้าไปคือ L เท่ากับ1นั่นเอง พอเราได้ W1 W2 W3 แล้วตอนนี้คือได้ขนาดมาแล้วนะครับ ส่วนแรงในแนวราบนะครับ แรงในแนวราบนี้ผมขอลบนะผมจะให้เห็นรูปด้วย แรงในแนวราบนะครับ แรงในแนวราบมันก็มีสูตร อันนี้เดี๋ยวไปดูที่ผมเขียนเป็น step ไว้นะว่าคิดยังไง step ของมันที่ผมเขียนมือไว้อะ ไปดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ โอ้ลบไม่ได้ต้องลบ แรงในแนวดิ่งเรารู้แล้วนะครับมีสูตรเดียว W เท่ากับแกมมา คูณ volume นะครับ หรือว่า rho G คูณ volume นะครับ ต่อไปแรงในแนวดิ่งเนี่ย ไอ้ทุดิตเมื่อกี้แรงในแนวดิ่งโทษนะครับต่อไปแรงในแนวราบพูดสลับกันนิดนึง ก็คือแรงในแนวราบหรือ FS horizontal มันก็ดูว่ามันเป็นแรงของแนวราบของอะไรของน้ำฝั่ง upstream ฝั่ง downstream ของดินมีแค่เนี้ยสามแรงโดยทั่วไปจะมีแค่3แรงนี้นะครับ มันจะมีสูตรอย่างนี้ครับสูตรก็สูตรเดียวเหมือนกันนะครับสูตรเดียวกันไม่ว่าจะเป็นน้ำกับดินมันเป็นสูตรเดียวกันนะครับ คือจริงๆแล้วมันมาจากสูตรต้นเดิมคือ F F H เนี่ยด้านนี้สูตรเนี้ย สูตรนี้สูตรดั้งเดิมมัน นะครับ แต่พออยู่ในเรื่องเขื่อนเนี่ยเรากำหนดให้ความลึกแค่เป็น1 เมตรฉะนั้นมันก็เลยลดรูปนะครับเนี่ย แปลงจาก S bar ก็คือ S ส่วน2นะครับแล้วก็ A ของเราก็คือค่าความสูงลึกเข้ามาในกระดานนะครับ เป็นพื้นที่โปรเจกต์ที่อธิบายไปตอนคลิปที่แล้วพื้นที่โปรเจกต์ เราก็จะได้ว่าความลึกใน แนวราบเขาเรียกแรงในแนวราบเนี่ยเท่ากับเศษ1ส่วน2แกมมา h แกมมาเท่ากับ rho g ลักษณะสูตร2สูตรก็จะคล้ายๆกัน ใช่ไหมครับตัวหนึ่งเป็นเศษ1ส่วน2แกมมา h กำลัง2แนวราบตัวหนึ่งเป็นแกมมาคูณ volume ใช่ไหมครับคล้ายๆกัน จริงๆแล้วตัวนี้ถ้าจริงมันก็ต้องถ้าจะพูดให้ถูกต้องจริงมันก็คูณ1เข้าไปด้วยนะ แต่ถ้าไม่คูณ1มันจะบอกว่าต่อเมตรแต่ถ้าคูณ1เข้าไปมันก็จะเป็นแกมมาคูณ volume นั่นเองถูกไหมครับแต่ทำไมต้องเป็นเศษ1ส่วน2ก็เส้นแรงมันเป็นสามเหลี่ยม คล้ายๆกับแรงที่มันเป็นสามเหลี่ยมของน้ำนี่ ถูกไหมครับแรงในราบมันเป็นแรงสามเหลี่ยมเนาะ โอเคไม่ต้องอธิบายทฤษฎีกันมากก็แค่ว่าเอาสูตรไปใช้อย่างนี้นะครับ ต่อไป ก็คือแทนค่าได้แล้วอ่ะอย่างเช่นตัวอย่างข้อนี้ นะครับเศษ1ส่วน2น้ำก็คืออะไรสมมติผมมาเขียนตรงนี้เนาะ ก็เศษ1ส่วน2เป็นสูตรแต่น้ำก็คือ 9.81 กิโลนิวตันนะอันนี้คือกิโลนิวตัน เดี๋ยวสักครู่นะครับ ต่อนะครับ เมื่อกี้ถึงไหนนะผมก็ ต่อน่าจะเรื่องของ ขนาดของเศษขนาดของแรงในแนวราบนะครับเศษ1ส่วน2แกมมา s กำลัง2คือใช้สูตรนี้เลยแล้วก็คูณ1เข้าไปนะครับ1ก็คือคูณความลึก L เข้าไป อันนี้คือสูตรนะครับ ส่วนตำแหน่งของมันก็คือเศษ1ส่วน3นะครับมุมฉากอย่างที่พูดไปแล้วมันเป็นมุมฉาก พูดผิดมันเป็นแรงสามเหลี่ยมก็คือเศษ1ส่วน3ของมุมฉากเราคิดที่ใต้เขื่อนนะ ใต้ท้องน้ำก็คือใต้ท้องน้ำก็คือที่เขื่อนเนี่ยพื้นเขื่อนที่จุดโทก็จะขึ้นมาเศษ1ส่วน3นะครับระยะพวกนี้จะเป็นเศษ1ส่วน3หมดเนี่ย เศษ1ส่วน3ของความสูงของน้ำ S ทั้งหมดเนี่ยอันนี้เศษ1ส่วน3ไอ้ตรงนี้ก็เศษ1ส่วน3ของความสูงทั้งหมดนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นเศษ1ส่วน3เรารู้ระยะความสูงของน้ำเราก็จะรู้ว่าแรงของ Fs1 เนี่ยกระทำที่ตำแหน่ง ไหนนะครับเศษ1ส่วน3อยู่ที่ค่าเท่าไหร่นะครับ ไอ้พวกนี้จะเป็น moment arm หมดเลยนะครับ ต่อไปนะครับเราสรุปตอนนี้เราได้อะไรมาบ้างนะครับ เรารู้อะไรบ้างแล้วหนึ่งเรารู้วิธีการหาขนาดแล้วแนวดิ่งแนวราบหมดแล้วนะครับเรารู้ว่า centroid หายังไงแล้วนะครับเศษ1ส่วน3ด้านมุมฉากถ้าเป็นแรงสามเหลี่ยมนะครับถ้าเป็นสี่เหลี่ยมก็ตรงกลางถ้าเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูเราก็ใช้สูตรของหา centroid ก็คือ ซิกมา พื้นที่ย่อยๆ คูณกับ centroid ของมันในพื้นที่ย่อยๆ ส่วนด้วย sigma A พื้นที่ทั้งพื้นที่ย่อยๆรวมกันนะครับ จะได้ x โทมาหรือได้ y โทก็แล้วแต่ตอนนี้ในกรณีนี้คือ อันนี้เป็นสูตร centroid ธรรมดานะ ลองทำความเข้าใจดูนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไป step ต่อไปนี่เราก็จะ ทำอะไรต่อนะครับ step ต่อไปเราก็พอเราได้ขนาดแล้วได้ขนาดและตำแหน่งแล้วใช่ไหม เราก็ summation fx summation fy นะครับ เราก็ตั้งสมการสมดุลธรรมดานะครับ สมดุลในแนวแกน x แกน y ธรรมดานะครับ สมมุติว่า เราพอดี มันโปรแกรมที่ผมใช้เนี่ยมันไม่สามารถก๊อปรูปแล้วมาวางได้นะ เพราะมันไม่ใช่ตัวเต็ม มันเป็นตัวทดลองใช้แล้วก็ผมก็เลยจะมีปัญหาในการที่จะวาดรูปขึ้นใหม่ มันต้องเสียเวลาดังนั้น เดี๋ยวผมเขียนก็ได้สมมติว่าผมเขียนคร่าวๆนะ อาจจะไม่สวยให้ดูเป็น concept เฉยๆก่อน เดี๋ยวเราไปนั่งทำโจทย์ด้วยกัน อ่ะเมื่อกี้ผมวาดอย่างนี้นะ ประมาณนี้น้ำมันอยู่ประมาณนี้ ถ้าผมก็บอกว่าอันนี้คือ W1 ใช่ไหมครับ อันนี้คือ W2 นะครับ แล้วก็ตรงนี้คือ W3 นะครับ แล้วก็จะมีแรง uplift ขึ้นไปประมาณนี้เป็น U นะครับ แล้วก็จะน้ำตรงนี้ก็จะมี FS2 ใช่ไหมครับ ต้องหัดเขียน free body อ่ะ แล้วจะเข้าใจนะครับว่ามันมีแรงอะไรบ้างนะครับ FS1 แล้วก็มีดินดินตรงนี้เป็นไอ dead storage ที่ว่าตะกอนมันตกใช่ไหมครับมันก็จะมีเศษ1ส่วน3ของความสูงของ dead storage นั้นเป็น FH ก็คือย่อมาจาก force horizontal force นะครับ แล้วผม subscript อีกทีนึงด้วย S ก็คือ ตัวนี้มันย่อมาจากอะไรซอยไหมผมให้มันเป็นดินอ่ะ ผมก็ summation เลย summation นะ summation fy เท่ากับ0นะครับ ให้ขึ้นเป็นบวก นะครับ แล้วผมก็จะได้ว่า เมื่อผมให้ขึ้นเป็นบวก ผมตั้งสมการแบบนี้เนาะ อันนี้ขึ้น อันนี้ลงนี้นะ ผมจะได้ว่า u ก็เท่ากับ w 1บวก w 2บวก w 3แต่เวลาเราแทนตัวเลขเข้าไปอ่ะ มันจะไม่เท่ากัน คือคำว่า sigma fy เท่ากับ0หมายความว่าขึ้นกับลงมันต้อง balance กันถูกไหม หรือถ้าเรารวมถ้าเราเอา u ย้ายกลับไปลบฝั่งซ้าย อย่างเงี้ย ตรงนี้มันต้องคำตอบต้องเป็น0แต่ถ้าเราลอง sum แล้วมันจะไม่เท่ากับ0เพราะว่ามันขาดไปตัวหนึ่งมันก็คือไอ้ตัวที่หายไปคือ reaction นะครับแต่ที่นี้มันก็จะพูดง่าย w 1 w 2 w 3มันบวกกันแล้วยังไงมันก็มากกว่า u เพราะถ้ามันไม่มากกว่า u เนี่ย เขื่อน มันเขาเรียกว่าอะไรเขื่อนมันก็โดน U ดันดิถูกไหมครับเขื่อนมัน ก็ไม่สมดุลฉะนั้น U มันก็ต้องมี reaction ช่วยนะครับก็คือง่ายๆจะเผื่อที่มันจะขาด RY เข้าไปตัวหนึ่ง นะครับ จากสมการเนี่ยจะลองแทนตัวเลขเข้าไปจะรู้ว่ามันขาด RY ไปเพราะว่า U มันไม่มีทางเท่ากับ W1 บวก W2 บวก W3 แน่นอน นะครับต่อให้เราเอา W1 W2 บวก W3 แล้วก็ย้ายข้าง U ไปมันก็ไม่เท่ากับ0แน่นอนฉะนั้นมันไอตัวที่มันหายไปก็คือ RY นั่นเองฉะนั้นสมการ สมดุลตรงนี้เราจะได้ว่า RY เท่ากับ W1 บวก W2 บวก W3 แล้วลบกับ U นั่นเองนะครับ ทีนี้ไอ้ W เนี่ยมันทำตรงไหนนะครับมันทำตรงไหน เรายังไม่รู้อันนี้เรายังไม่รู้ว่าทำตรงไหนแต่เรารู้ว่า U กับ RY เนี่ยมันต้องอยู่ทิศเดียวกันแน่นอนก็คือขึ้น นะครับขึ้นอันนี้คือผมเขียนไปก่อน I RY อันนี้คือจุดโท นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาหากันว่าไอ้ตรงเนี้ยมันยาวเท่าไหร่ x ตัวเนี้ย x โทตัวเนี้ย ไอ้ตรงนี้มันเป็น x โทซ้ำกันนะแต่คนละก้อนกันนะ ใน Excel ผมจะเขียนว่ามันเป็น x bar นะแล้วแต่เรากำหนดตัวแปรมันไม่ได้ fix อ่ะ อันนี้เป็น x bar ก็ได้ x โทก็ได้ตรงนี้ระยะ x ของ ry เนี่ยเรายังไม่รู้ ทีนี้เรา summation แกน y ไปนะครับพอเรา summation แกน y ได้แล้วเราก็ summation แกน x ไป นะครับ summation แกน x เราก็จะได้ว่า sigma fx เท่ากับ0เราก็ ให้ไปขวาเป็นบวก นะครับ เหมือนกันเราก็เขียนฝั่งนี้เป็นขวาเท่ากับฝั่งนี้เป็นซ้ายใช่ไหม ขวาเรามีอะไรมั่งเรามี fh เรารู้ fh เราเขียน fh 1บวกอะไรบวกกับดินน้ำฝั่งสูงบวกกับดินก็เป็น fhs นะครับ แล้วก็ ฝั่งซ้ายไปขวามีแค่นี้2แรงอีกอันนึงแรงก็ต้องเท่ากับนี้ พอเราแทนค่าตัวเลขไปมันก็จะไม่เท่ากันอยู่แล้วไอ้ตัวที่หายไปแน่นอนมันก็คือ rx นั่นเองฉะนั้น rx มันก็จะไปบวกฝั่งน้อยเพื่อให้มันสมดุลถูกไหมครับ ทั้งสมการสมดุลจะเป็นอย่างนี้ เราก็จะสรุปได้ว่า rx ของเราจะเท่ากับ fh 1บวก f s s แล้วไปลบกับ f 2นะครับ พอเราแทนค่าตัวเลขไปเราก็จะได้ค่า rx มานะครับทีนี้เรารู้ขนาด rx ry แล้ว ต่อไป rx เนี่ยต่อไปเราจะหา moment arm นะครับซึ่ง <coughs> Rx เนี่ยมันจะทำอยู่บริเวณมันจะผ่านจุด centroid พอดี พูดง่ายๆมันไม่มีโมเมนต์นะครับถ้าจะพูดสรุปก็คือมันไม่มีโมเมนต์ Rx มันจะไม่มีโมเมนต์แต่ Ry มันจะมีโมเมนต์ ทำไมไม่มีโมเมนต์ก็มันทำงานทำผ่านจุด centroid อันนี้เป็น basic static เราต้องเข้าใจ เพราะว่าถ้ามันเยื้องศูนย์มันถึงจะเกิดโมเมนต์ถ้ามันตรงศูนย์มันก็ไม่เกิดโมเมนต์แค่นั้นเองนะครับ เรารู้ขนาด Rx เรารู้ขนาด Ry แล้วใช่ไหมครับ เราก็ต้องหาระยะ x ของ Ry ที่ผมเขียนเป็นแดงๆนี้เนาะ ตรงนี้แล้วแต่เราจะสมมุติไปเลยเราจะเป็น x toe ก็ได้ x bar ก็ได้เรากำหนดตัวแปรไปนะครับ พูดง่ายๆเราจะหามันที่เราจะหามันได้ยังไงเราก็แค่ take moment ที่จุดแดงๆจุดโทไป นะครับ take moment ไป อันนี้ ผมขอลบนะผมไม่มีพื้นที่เขียนเพราะผมถ้าผมเดี๋ยวผมเขียนข้างล่างก็ได้เดี๋ยวแป๊บนึงขอดูก่อนพอดีมันโปรแกรมที่ใช้ค่อนข้างจะยากนะครับ ไม่อ๋อมันล้นหน้าไปละน้อง ก๊อปก็ยากอ่ะผมขอลบแล้วกันอันนี้ไอ้ summation นี้ดูไว้นะครับ ก็ประมาณนี้อันนี้คอนเซ็ปต์ประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอลบก่อน ต่อไปผมจะ โมเมนต์ผมจะ sum โมเมนต์ละ เพื่อหาอะไร หาระยะ แขน arm ของ ry อ่ะ ผมจะได้รู้ว่า มันทำห่างขนาดไหนนะครับ เวลาลบทีก็ไม่สามารถ ครอบแล้วก็ลบได้นะครับโปรแกรมนี้ ถ้าอยากจะใช้โปรแกรมนี้ก็ตัวเต็มก็ต้องเสียตังค์ แต่ถ้าไม่ใช้ตัวเต็มมันก็จะลบแบบครอบมันก็จะไปลบทุกรูปที่ใกล้กันหมดเลยนะครับก็ใช้เวลานิดนึงอ่ะต่อไปเราจะหา ry ใช่ไหมry ไม่ใช่พูดผิดเราจะหา arm ของ ry ใช่ไหมแล้วก็ตั้ง sigma moment ที่จุดโทผมเขียนว่าที่โท เท่ากับ0มันก็จะได้ทวนเข็มตามเข็มที่จุดโทใช่ไหมครับ นั้นผมให้ฝั่งนี้เป็น ทวนเข็มเท่ากับตามเข็มใช่ไหมสมดุลต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ทีเนี้ย ถ้าเราพิจารณาเราดูรูปใกล้ๆนะรูปมันอาจจะไม่ชัดมากนะ แต่ว่าเราดูเราก็น่าจะเข้าใจกันนะครับเนี่ยดูใกล้ๆนะครับ ไอ้นี่คือจุดโทใช่ไหมครับ แดงๆนี่ ฉะนั้นแรงอะไรก็ตามที่เนี่ยถ้าเราดูจากน้ำเนี่ย น้ำอยู่นี่เนาะ แล้ว F ของน้ำก็คือน้ำเนี่ย มันเยอะกว่าฝั่งซ้ายถูกไหม มันก็พยายามจะดันให้เขื่อนมันหมุนถูกไหมครับ ฉะนั้นเราจะได้ว่า ถ้าอะไรก็ตามที่มันหมุนตามเข็มเนี่ย ที่จุดโทเป็นจุดหมุนนะ หมุนตามเข็มเนี่ยมันก็คือ พยายามจะทำให้เขื่อนล้ม นะหรือว่ามันเป็น overturning นั่นเองนะ overturning moment ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสมการนี้เพื่อหา x จริงแต่ เราเข้าสมการ sigma moment ที่จุดโทเพื่อจะหาระยะ x ของ ry ก็จริง แต่เราต้องเข้าใจด้วยว่าอันไหนเป็นแรงที่ทำให้เกิด overturning นะครับ การหมุน แบบพลิกคว่ำหรือว่าอันไหนเป็นส่วนที่ต้านหรือ righting moment เราจะหา overturning moment กับ righting moment ผ่านที่จุดโทนั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็มาดู สมการที่ผมเขียนเนี่ยผมจะเขียนเป็นอย่างนี้เนาะ แบบทวนเข็มก็ตามเข็มไม่พอแล้วผมก็จะให้นิยามมันด้วยว่า ถ้าอย่างเงี้ยคือ righting moment righting เขียนอย่างนี้เนาะ righting moment หรือย่อว่า rm จะเท่ากับ overturning OM นะ overturning ไม่ผมขี้เกียจเขียนคำเต็มนะ ไปดูที่ผมเขียนไว้อย่างนี้เนาะ ก็ดูว่าอะไรมันทวนเข็ม นะ ดูว่าอะไรมันทวนเข็ม เช่น ผมดูว่า เอา ทวนเข็มนี่คือต้านเนาะ ถูกไหมครับ มันก็จะมีW 1นะครับ W 1คูณอะไร คูณกับ x 1ผมอธิบายระยะ arm ไปแล้วเนาะW 1คูณกับ x 1คือแขนมันอะ แล้วก็รวมกันกับ W 2คูณกับ x 2นะครับ แล้วก็บวกกับ W 3คูณกับ x 3อันนี้คือ righting มีครบยังมีอะไรอีกไหม มีแรงจากเขื่อน2แรง แรงน้ำแรงหนึ่ง แล้วก็มี fs 2ถูกไหมครับ fs 2ก็เป็นหมุนทวนเข็มเหมือนกัน ฉะนั้นก็ต้องบวก fs 2ด้วย fs 2หา arm ได้เศษ1ส่วน3มันก็คือ y ของ เป็น y 2แล้วกันนะครับ อันนี้คือ righting moment จะเท่ากับ overturning นะครับ overturning มีอะไรบ้าง ก็จะมี fs 1คูณกับ y 1นะ อะไรที่เป็น1ผมก็ให้เป็น1นี้นะ แทนตัวแปรอะไรก็ได้ ก็พูดง่ายๆโมเมนต์ก็เกิดจากแรงคูณระยะทางตั้งฉากกับแนวแรงนะครับ basic static เลย อันนี้ไม่ผมไม่งงอ่ะ F S F S S คูณกับอะไร คูณกับความสูงตรงนี้มันถูกไหมเนี่ย แล้วก็รู้แล้วเศษ1ส่วน3ของความสูงของทั้งหมดนี้ เนาะ ก็คือให้มันเป็น y 2มีอะไรอีกมี u ถูกไหมมี u u เป็นแรงในแนวดิ่งถูกไหม มันทำให้พลิกตามเข็มใช่ไหม มันก็จะต้องคูณกับระยะ x ของมัน ซึ่ง x ของมันอธิบายไปแล้ว นะครับเมื่อกี้อธิบายไปแล้วว่า centroid มันหายังไง อันนี้จริงๆแล้วมันก็เป็นสมดุลโมเมนต์แต่มันจะเข้าใจเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันค่อนข้างดูยากเพราะแรงมันเยอะแรงมันหลายหลายตัวแล้วก็จับความสัมพันธ์เข้าใจกันว่าเอ้ยอันไหนเป็นแรงในแนวดิ่งอันไหนเป็นแรงในแนวราบโมเมนต์เกิดจากแรงคูณระยะทางเมื่อเป็นแรงในแนวดิ่งระยะทางก็ต้องเป็นแนวราบเพราะว่าระยะทางต้องตั้งฉากกับแนวแรงด้วยถูกไหมถึงจะเป็นโมเมนต์ basic เป็นอย่างนี้เลยทีนี้อันนี้ครบยังครับมีแรงแนวราบกี่ตัว มี3ตัวครบแล้ว ไม่ใช่พูดเราต้องดูลักษณะของโมเมนต์โมเมนต์ตามเข็มมี Fs 1 Fs Fs 2 Fs 2ไม่ตามเข็ม U ใช่ไหม U ใส่แล้วเหลือ R Y R Y อีกค่า ทีนี้ผมจะมาอธิบายว่า RY เราก็จะได้ว่าตรงนี้เขาเรียกว่า RM ชุดนี้เขาเรียก OM แล้วค่อยไปบวก RY อีกทีหนึ่ง overturning moment จะไม่รวม RY จะไม่รวมแรงปฏิกิริยาแกน y แล้วเราจะหา อะไรเราจะหา x ถูกไหม x ของ ry อ่ะ ไอตัวนี้เราไม่รู้ ผมจะให้มัน x อะไรดี x โทแล้วกัน ไม่รู้จะใช้ตัวแปรอะไรดีอ่ะโอเคอย่างนี้ ทีนี้ทุกค่าเรารู้หมดแล้วเรายก ry ก็ย้าย ry รู้ไหมก็รู้จากการ summation fy ไง ใช่ไหม rm om รู้หมดแล้วทุกอย่าง summation มาเหลือแค่ x โทอย่างเดียว งั้นเราจะสรุปว่าสมการที่เราจะหา x โทได้ มันคืออะไร มันก็คือ rm นะครับย้าย om กลับไปลบ ใช่ไหมครับลบ om นะครับ แล้วส่วนด้วย ry ถูกไหมเนี่ยสมการที่จะหา x โทมีแค่นี้ ถ้าเขียนง่ายๆความเข้าใจง่ายๆว่าก็คือ righting moment ลบ overturning ส่วนด้วย ry เราก็จะได้ x โทมา อ่ะโอเคอีกนิดนึงจะจบคลิปนี้ละเหลืออีกสัก4 นาทีไม่อยากให้มันนานก็ อันนี้ step ตอนเราได้ x โทแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมเบรกก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันจะนานไปเหลืออีกประมาณ2 step ก็จบแล้ว เรื่องนี้แป๊บหนึ่งนะครับจะจบคลิปก่อน